ขอบคุณครับ ทุกคนรู้ไหมความเชื่อมโยงของ ผมและบัสเนี่ยมันคืออะไร ใครนะ ที่รัก ไม่ได้ไม่ได้ ที่รักครับครับผม เรารู้จักกันได้ยังไงนะที่รัก
ครับผมก็ รู้จักที่รักเจอกันที่ร้านกาแฟครับ
คุณอยู่ใกล้ๆกันก็ได้เดี๋ยวผมบอกให้ครับ
เอ้า เอา
เอาหมายถึงว่าอยู่ดีๆอ่ะเราไปเจอกันที่ร้านกาแฟใช่ไหม
ใช่ช่วงนั้นเป็นช่วงติวสอบพอดีไง
อ่า
บังเอิญเจอกันที่ร้านกาแฟ
ใช่ครับ
ก็แบบเป็นเพื่อนของเพื่อนอีกก็เลยแบบหลังจากนั้นก็ได้คุยกันแล้วก็ นั่นแหละครับ
ใช่ ผมงงมากเลยตอนนั้นน่าจะเพิ่งซ้อมเสร็จมั้งแล้วทีนี้ผมก็กำลังอ่านหนังสือไงช่วงนั้นแบบว่าติวหนักไงเรียนนิติไงแล้วมาร์คคริสน่าอยู่สถาบันเดียวกันนะครับเป็นโรงเรียนเดียวกันใช่ไหม
ใช่ครับ
ก็เลยแบบว่าแวะมาอ่านหนังสือเลยได้คุยกันแล้วก็รู้สึกว่าคุยกันถูกคออะไรเงี้ยแล้วก็เลย เป็นศิลปินด้วยกันแล้วก็เป็นแบบว่าเป็น T-Pop อะไรเงี้ยผมก็เลย มาร์คคริสอยากเป็น T-Pop เหมือนกันนะต้องทำยังไงอะไรเงี้ย
เก่งอยู่แล้ว
ไม่ผมเห็นพวกคุณเต้นแล้วมันเป็นแรงบันดาลใจให้ผมอยากไปทำเหมือนกันอะไรเงี้ย ใช่ครับผม